สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผมสวยสุขภาพดี by Bee นะคะ วันนี้บีก็มีสูตรดีสูตรเด็ดมาแชร์เหมือนอีกเช่นเคยค่ะ เป็นสูตรแชมพูเร่งผมยาวนะคะ เพิ่มความยืดหยุ่นให้กับเส้นผมของเราได้ดีนะคะ แล้วก็ยังเก็บความชุ่มชื้นให้แก่เส้นผมของเรานะคะ ลดการขาดหลุดร่วงได้เป็นอย่างดีนะคะ หลังจากที่เราใช้เราสระแล้วเราก็จะมีสุขภาพผมที่แข็งแรงนะคะ ผมที่ขาดหลุดร่วงนั้นก็จะค่อยๆหายไปนะคะเพื่อนๆจ๋า ก่อนอื่นบีก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บีทำคลิปต่อๆกันไปด้วยนะคะ ไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยค่ะ
ส่วนผสมแรกของเราก็จะเป็นกาแฟนะคะ กาแฟนี้ก็จะมีคาเฟอีนนะคะ ช่วยกระตุ้นรูขุมขนทำให้ผมที่เกิดใหม่นั้นยาวเร็วขึ้นนะคะ แล้วก็ลดการขาดหลุดร่วงของเส้นผมทำให้ผมของเราดกดำเงางามนะคะ จะใส่ไปปริมาณ พอเหมาะสมนะคะ ต่อไปก็จะเป็นกลีเซอรีนนะคะกลีเซอรีนสามารถหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปนะคะเพื่อนๆจ๋ากลีเซอรีนนี้เขาก็จะช่วย ทำให้ผมยืดหยุ่นได้ดีนะคะจะเก็บความชุ่มชื้นให้แก่เส้นผมแล้วก็หนังศีรษะของเราได้เป็น อย่างดีนะคะเพื่อนๆแล้วก็ทำให้ผมของเราเงางามนะคะ ลดการขาดร่วงได้เป็นอย่างดีนะคะ ต่อไปก็จะใช้เป็นแชมพูนะคะ แชมพูที่เราสระผมสูตรที่เรามีสูตรที่เราชอบเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋าเนาะก็จะเพิ่มเข้าไปตามปริมาณที่เหมาะสมเช่นกันนะคะ ส่วนผสมนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ เพื่อนๆคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ สูตรนี้มีแค่3อย่างเท่านี้ค่ะ ใช้ง่ายค่ะ เห็นผลดี 100% นะคะเพื่อนสำหรับคนที่ผมยาวช้านะคะ ใช้สูตรนี้ไปกระตุ้นผมได้ดีมากๆนะคะ วิธีในการใช้ก็คือให้เรานำแชมพูสูตรนี้ไปสระผมปกตินะคะ เนาะ อย่างน้อยเพื่อนๆต้องทำ อาทิตย์ละ 2-3 ครั้งนะคะ หรือว่าสระผมอาทิตย์ละ 1-2 ครั้งนะคะ เพื่อนทำติดต่อกันแบบนี้เป็นเวลา1เดือนนะคะเราก็จะเห็นความแตกต่างว่าผมที่ยาวช้านั้นก็จะยาวเร็วนะคะ แล้วก็ทำให้ผมของเราหนานุ่มด้วยนะคะมาเป็นสูตรง่ายๆไร้สารเคมีค่ะ แต่คุณภาพเกินร้อยนะคะ บีลองแล้วค่ะทำให้ผมของเรานุ่มจริงๆนะคะ แล้วผมที่เกิดใหม่ผมที่ ชี้นะคะเพื่อนผมที่ชี้ตามลายผมอะไรอย่างนี้ก็จะยาวเร็วนะคะ แล้วก็ทำให้เส้นผมของเราแข็งแรงลดการขาดหลุดร่วงได้เป็นอย่างดีนะคะ ใครที่มีผมยาวๆค่ะเพื่อนๆผมยาวผมบางช้าสามารถใช้สูตรนี้ได้เลยนะคะ บีหวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บีทำคลิปต่อๆกันไปด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย